ลิซ่า กับการแสดงบนเวทีงานการกุศลกาล่า DES Tises จันที่ฝรั่งเศส ซึ่งทำให้เธอตกผู้คนในที่นี้มาเป็นแฟนคลับเพิ่มขึ้นอีก ก่อนหน้านี้ ลิซ่า BLACKPINK ได้ไปร่วมงานการกุศลที่ดิสนีย์แลนด์ปารีส สนับสนุนมูลนิธิโอเปอเรชั่น ทีเซสจันและได้สร้างเสียงฮือฮาอีกครั้งเมื่อแฟนได้เห็นภาพร่วมเฟรมของลิซ่ากำลังนั่งอยู่ข้างๆ บริจิตมาครง สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศส ซึ่งเธอเป็นผู้สนับสนุน BLACKPINK มาโดยตลอด จึงทำให้มีการคาดเดาว่า ลิซ่าอาจจะมีงานที่ฝรั่งเศสอีกหรือเปล่า ซึ่งเธอจะเข้าร่วมแสดงงานการกุศล กาล่า DES Tises จันที่ฝรั่งเศสอีกด้วย ลิซ่า แสดงบนเวทีงานการกุศลกาล่า DES Tises จัน ลิซ่า BLACKPINK ได้สร้างความประทับใจอีกครั้งที่แอคคอร์อารีนาด้วยการแสดงเดี่ยว Stellar ของเธอสำหรับคอนเสิร์ตการกุศลกาล่า DES Tises จันที่ฝรั่งเศส ซึ่งเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆได้อีกครั้งเมื่อเธอปรากฏตัวอย่างอลังการสำหรับการแสดงบนเวทีแห่งนี้ เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2024 ที่ผ่านมา ลิซ่า BLACKPINK กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ที่แอคคอร์อารีนาในประเทศฝรั่งเศส เธอทำให้แฟนๆหลงใหลด้วยการแสดงอันน่าทึ่งของเธอในคอนเสิร์ตการกุศลกาล่า DES Tises จันงานนี้มีความสำคัญเป็นพิเศษเนื่องจากเป็นการกลับมาของลิซ่าที่ทำให้ได้เห็นถึงการแสดงที่สวยงามและน่าจดจำของ BLACKPINK ในช่วงปลายปี 2022 ระหว่างทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกอย่าง Born Pink World Tour ที่ผ่านมาอีกครั้ง ในการแสดงครั้งนี้ ลิซ่าแต่งกายด้วยชุดสีทองที่ส่องประกายระยิบระยับภายใต้แสงไฟบนเวทีทำให้มีเสน่ห์และมีสไตล์อย่างมาก การแต่งกายของเธอผสมผสานระหว่างความทันสมัยและความสง่างามของคลาสสิก ที่เติมเต็มการแสดงของเธอเมื่อคืน ในรูปแบบไดนามิกของเธอได้อย่างสมบูรณ์แบบ จึงทำให้การแสดงของเธอเป็นการแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุด ผู้ชมที่งานการกุศลกาล่า DES Tises จันรู้สึกประทับใจเมื่อ ลิซ่าทำแสดงอันน่าทึ่ง จนพวกเขาละสายตาจากเธอไม่ได้เลย โดย ลิซ่า เผยทักษะให้เห็นถึงความสามารถพิเศษและความเก่งกาจของเธอไหมผู้คนในงานได้รับรู้ซึ่งท่าเต้นของเธอมีความลื่นไหลและทรงพลัง และสะท้อนถึงการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงและความพิถีพิถัน แฟนๆต่างพากันหลงไหลในพลังของเธอ คอยส่งเสียงเชียร์และร้องเพลงของเธอไปพร้อมๆกันเพื่อให้ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่แสนวิเศษ